สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้พามา ชมควายงามควายยักษ์ครับ สวัสดีครับ
มาเสนอพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับของจังหวัดอุบลครับพี่น้อง ก็คือเจ้าบิ๊กแบงครับของเฮียซีควายงาม บิ๊กแบงนะครับเป็นพอดาวซี่พี่ครับแม่สายเพชรอุดรครับผมตัวนี้ครับตอนนี้อายุเพิ่นก็ได้4 ปีครึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็มาในความสูง167บวกครับ ตอนนี้ครับคือเจ้าบิ๊กแบงครับความรอครับเป็นควายงามนะครับพี่น้องเป็นควายงามอัตลักษณ์ครับนี่ครับ
นี่ครับ
ตาแต้มครับแก้มจ้ำข้ออ่องครับ ถุงน่องขาวกำไลขาดทั้งสีด้วยครับเบิ้งครับความหนาครับของสายดาวซี่พี่ครับกับเพชรอุดรครับพี่น้องเบิ้งการกลมกลืนครับของเหลี่ยมโตด้วยครับพี่น้องเบิ้งท้ายเบิ้งหางครับ ครับเบิ้ง
นี่ครับสุดยอดเลย
ส่งเขาครับ นี่ก็เปิดรับผสมเลยครับนาข้อครับ 1,500 บาทครับ
ราคาเบาวิวเลย
ครับ
นี่ครับราคาเกษตรกร
รับประกันจนติดครับบิ๊กแบงเปิดรับผสม 1,500 บาทครับ ครับเป็นควายรวมเพื่อเราเสือโกเข้าครับจังหวัดอุบลครับ ครับจริงนะครับพี่น้องมีน้ำเชื้อจำหน่ายด้วยครับผม ครับ
นี่ครับ
ก็ฝากไว้ อีกตัวหนึ่งครับ ทางเราเสือโกเขตใกล้เคียงนะครับพี่น้องเขตใกล้เคียงครับ เปิดรับผสมจริงในราคา 1,500 บาทครับสำหรับเจ้าบิ๊กแบงครับ พอดาวซี่พี่แม่สายเพชรอุดรครับ ความยาวหนาลึกของลำตัวครับหนารอครับพี่น้องเดี๋ยวให้ โชว์เลยครับโชว์หนาโชว์เหลี่ยมโตเลยครับ
เบิ่งหน้าตากันจะชัดเนาะ
ครับ
นี่ครับปาดนี่ครับเบิ่งไกลๆชัดๆเลย
ครับเบิ้งใกล้ๆครับ
โอ้ย
รอครับ
เบิ่งหน้าตาเบิ่งเขา สุดยอด หน้าตาแข้งขาปาดขาใหญ่แห้งเนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่ยาวครับตัวนี้นี่ครับที่เด็ดเลย
เบิ้งถ่ายครับถ่ายสวยครับ
ครับใหญ่แห้ง
ครับเบิ้งถ่ายครับพี่น้อง
โอ้โหนี่ครับ
หางครับลากเลยครับหาง ไปแก้ครับผู้ใดถ่ายบดีครับพี่น้องแม่คุ้ยถ่ายบดีเหลี่ยมโตบดีครับ
ถ่ายเต็ม
ไปแก้ครับนำไปแก้ ไปแก้ได้ครับความหนาลึกครับ ของลำตัวครับ
โอ้ยถ่ายไว้เป็นถ่ายสร้างครับ คนถ่ายมันเต็มจรูเลย ใครงามถ่ายงาม เนาะเบิกครับพี่น้อง ครับเขตใกล้เคียงผสมแค่1,500
ครับผม
นะครับผมนี่
เจ้าบิ๊กแบง
เจ้าบิ๊กแบงค์นะครับผมตัวนี้ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งครับของเราเสือ และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับสามารถ ติดต่อได้นะครับผม 084-256-9369 เจ๊ขิงนะครับผมนี่สุดยอดเลย นี่ละ ผสมแค่ 1,500 บาทนะครับผมตัวนี้ สุดยอดพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวครับ แนะนำเกษตรกรและพื้นที่ใกล้เคียงครับผม เหล่าเสือโก้กนะครับนี่
ครับหรือมักพ่อนะ
ครับผม
ถ้ามักก็เปิดแป้งได้ครับ
เปิดแบงพร้อมนะครับผม
เปิดแป้งพร้อมหลังไม้นะครับโทรหาได้ครับ
พร้อมเปิดแบงนะครับผม
แป้งได้ครับผม
นี่ใครสนใจนะครับผมพ่อพันธุ์ เจ้าบิ๊กแบงเปิดแบงพร้อมเด้อพี่น้องนี่ครับผม ไปคุ้มฝูงไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อได้นะครับผม ทั่วประเทศละบัดนี้ นี่ เอาฝากไว้ครับพี่น้อง เอานี่แหละครับใครต้องการต้องโทรมาด่วนๆแล้วมาชมตัวจริงนะครับผมนี่ เจ้าชายน้อย เอาใครกำลังตามหาครับรูปรอพอรวยเอา
ครับตัวนี้คือซื้อเพิ่นนะครับเจ้าชายน้อยครับ
ครับผม
ครับเป็นลูกสายฟ้าครับสายฟ้านี่เป็นสายฟ้าของหมอมิน
ครับผม
อยู่โคราชนะครับเด้อตัวนี้ครับผมชายน้อยครับพอสายฟ้า ครับตัวนี้ก็ได้16 เดือนครับพี่น้องเป็นควายเผือกงามครับเบิ้งเหลี่ยมโตเบิ้งเลยครับพี่น้องตัวนี้เปิดราคาครับตัวนี้
ครับผม
เปิดราคาครับเปิดราคาควายงามเลยครับ
รูปรอ ครับผม
ครับเปิดราคาให้พี่น้อง เทื่อสนใจครับ นี่นะครับเจ้าชายน้อยครับ
รูปรอ เจ้าชายน้อย
ครับ
นี่ครับ โอ้นี่ครับผิวสีงามแห้ง
ครับ
นี่ครับเบื้องลำโตเรียมโตเพิ่น สวยงามครับเป็นควายหน่อยฟันน้ำนมอยู่
ฟันน้ำนมครับผม
นี่ครับนิ่งไม่บักละ
16 เดือนครับผม
ปาดนี่ครับควายหน่อย16 เดือน เบื้องถ่ายเบื้องดากเต็มจุรูเลย
ครับบ่มีเวลาออกเขตสนามครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ
นี่ครับ
พอสายฟ้าของหมอมินโคราชครับ
ครับผม
ตัวนี้ครับแม่เพิ่นเป็นแม่เผือกครับ
ตัวนี้เปิดแบงค์ในราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดในราคา 90,000 บาทครับ
90,000 บาทนะครับผม
ครับผม
เป็นควายงามสายประกวด นี่ครับ
ครับ
นี่ นิดหน่อย
เบอร์โทรเจคิงครับผม
ครับผมเอา เบอร์โทรเด้อพี่น้องนี่ครับใครสนใจกับฝากโทรมาด่วนๆจักหน่อย นะครับผม 084 256 9369 นะครับผม 084 256 9369 เจ๊ขิงนะครับผมนี่ รูปรอเฮานี่ครับใครสนใจสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับผม
ครับอยู่เหล่าเสือโก่ครับผม เฮียซีควายงามครับ
ครับผมนี่ เบิ่งถ่ายให้เอ้ามาเบิ่งดากกันแค่ๆอีกรอบนึงนะครับผม เบิ่งถ่ายครับเต็มดีครับ นี่รูปรอเฮาไปต้องการเอาไปพัฒนาต่อ เขาสนามประกวดได้เลยนะครับตัวนี้
บ่มีเวลาครับผม
ครับผม สุดยอดเลยตัวนี้ เอาแนะนำจุดเด่นจักหน่อยนะครับ
จุดเด่นครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักควายงามนะครับเบิ่งการเข่าข้อเบิ่งเบื้องเขาเบิ่งหนาได้ครับพี่น้องควายตัวนี้บ่ได้เอาออกสนามเลยครับพี่น้องยังไม่เคยออกสนามสักครั้งครับพี่น้อง
ครับผม
ครับผมนี่บอกเลยว่าบ่เคยครับ บ่เคยครับบ่เพิ่นบ่มีเวลาหานะครับพี่น้อง
ครับผม
ก็เลยอยากเปิดแบ่งพี่น้องที่มักสายประกวด ควายงามครับ มาชมตัวจริงได้ครับผม เปิดในราคา 90,000 บาทครับ ซื้อเพิ่นเจ้าชายหน่อยเด้อครับเด้อพอเพิ่นคงหมอเหม็นครับสุโคราช
เอาแนะนำแม่พันธุ์ในคอกครับผม
ครับผมตัวนี้แนะนำแม่พันธุ์ในคอกนะครับเด้อตัวนี้คือน้องสโนครับผม
ว้า
สโนน้อยครับ
คือคัก
พ่อนี่เจ้าสุดยอดครับ สายพญาหงส์ครับ แม่เพิ่นเป็นแม่ปานเงินครับสายปานสุรินทร์ครับ ตอนนี้สูง158เซนติเมตรนะครับเป็นควายตัวเมียสูง158เซนติเมตรครับ
ข้วยแม่สูง158
ครับผมตอนนี้ท้องเจ้าพญาได้5 เดือนครับ
ครับผม
เจ้าพญาเจ้าของแกนแชมป์ถวยพระราชทาน
ครับผม
กับถวยสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับผม
ครับ
นี่ครับตัวนี้
2 ปีซ้อนครับตัวนี้แชมป์2 ปีซ้อนครับ ตัวนี้ครับสโนครับ
น้องสโหน
ครับท้องเจ้าพญาครับตัวนี้ครับแม่พันธุ์ในคอกนะครับ
ครับผม โอ้ ครับผม
ครับผม หรือว่ามัก ก็จังหลังไม่จังมาชมอีกก็ได้ครับ
ครับผมตัวนี้ก็ล้างไม้มาชมเอาเนาะ
มาชมเอาครับมาครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ในคอกครับ
มาชมมาเบิ่งตัวจริงเอา ครับผมบุด หัวใหญ่ก็ข้วยปูอีกตัวนี้ <laughs> ปูใหญ่แห้งครับ
ครับ
เอาตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นแม่พิมพ์หลีด้วยครับ ครับเป็นลูกสาวของลุงเพชรด้วยครับตัวนี้ ครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวของลุงเพชรครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ครับ155บวกครับ
155บวกครับแม่นี่
ครับผมครับตอนนี้ท้องกับบิ๊กแบงได้2 เดือนนะครับเด้อ
ครับผม
ท้องกับบิ๊กแบงได้2 เดือนครับแม่พันธุ์ในคอกนะครับ ครับผมมาชมได้ครับพี่น้องมาชมได้ ครับมาชมตัวจริงได้ครับ
แบ่งคือกัน
ครับผมถ้ามักกับเปิดแบงให้พี่น้องคือกัน
ครับผม
ครับผมตอนนี้ท้องกับบิ๊กแบงได้5 เดือนครับ
เบิ้งลำตัวหนาอ่างเลิกแห้ง
บิ๊กแบงวังหันเฮ้าผลงานกับ ขายออกไปวังหันครับตัวหนึ่งกับ500,000 บาทครับลูกเพิ่นครับบิ๊กแบงครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกสาวของลุงเพชรครับแม่พิมพ์ลี ครับผมตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ลีแล้วครับ ตัวนี้ให้ลูกตัวแรกไปขายไป500,000 บาทครับตัวนี้เป็นลูกสาวของลุงเพชรครับตอนนี้ท้องบิ๊กแบงได้5
ปาด
เดือนครับผม ครับความสูง155บวกเลยครับพี่น้อง
อุ้ย
ครับเป็นลูกสาวของลุงเพชรครับท้องบิ๊กแบงตัวที่2ในท้องครับพี่น้องแม่พันธุ์อีกคอกอีกลักครับของเฮียซีควายงามครับ นี่แหละครับพี่น้อง
เปิดแบ่งพร้อมเหมือนกัน
ครับแบ่งพร้อมหลังไมค์ครับ
ครับผม
ครับถ้ามักครับมักจังมาชมกันครับพี่น้อง
แม่บอกใหญ่
ครับ
แม่บอกประจำคอกครับทรงลูกตัวละหลายแสน ล่าสุดนี่ตัวละ500,000
ครับผม
นี่ครับ สุดยอดครับแม่นี่โอ้หน้าตา นิ่ง <laughs> นี่ครับอ้าวใครสนใจนะครับผม สามารถมาชมตัวจริงได้นะครับผมตัวนี้ เอาตัวนี้โชว์แม่พันธุ์นะครับผม
ครับผมตัวนี้เป็นแม่ เฮ่งๆครับผม
ครับผม
กับลูกสาวยอดสยามนะครับได้4 เดือนนี่ครับนี่ ครับตัวนี้โชว์ครับท้องกับคิงข้องได้2
แม่กับลูก
เดือนครับ ครับตัวนี้โชว์ครับ
ในท้องเป็นคิงข้อง
เท้า ท้องครับท้องคิงข้องได้2 เดือนครับ
นี่ครับ
ครับผม หรือว่าสนใจก็จังคุยกันหลังไมค์ก็ได้ครับบ่ยากครับเรื่องการซื้อการขายเพราะว่า เฮาหักแพงแบ่งปันคือเก่าครับเฮียซีเพิ่นบ่มีปัญหาครับ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงโดยใจฮักนะครับพี่น้องอยากมาทายให้เบิ่ง ครับตัวนี้แม่เฮงๆครับท้องคิงข้องได้2 เดือนแล้วก็ลูกสาวของยอดสยามครับ
ตัวที่เด็ด
ตัวนี้ครับ
ครับผม
ได้4 เดือนครับพี่น้องตัวนี้ครับ
นี่ครับแม่นี่ สูงอะไรนะครับแม่นี่
แม่นี่ครับสูง150บวกครับ
ปาดนี่ครับ
ครับ
แม่ทรงลูกดี
ให้ผลงานมาหลายโตแล้วครับให้ผลงานเงินแสนมาหลายโตแล้วครับแม่นี่ครับ แม่เฮงๆครับ ก็เลยอยากมาเปิดให้พี่น้องผสม กับบิ๊กแบงแหละครับผมคือควายอยู่นี่เลี้ยงโดยใจฮักครับผมเลี้ยงก็คือเลี้ยงน้ำพี่น้องเฮานะครับเพิ่นเลี้ยงน้ำพี่น้องเฮาเพิ่นก็เปิดรับผสมบิ๊กแบง1,500ก็มีแม่พันธุ์ประจำคอกให้เบิ่งนะครับผมถ้าพี่น้องเฮาสนใจอีหลีมักแบ่งก็จังมาคุยกันหลังไมค์ครับที่อยู่ก็อยู่เราสโกครับเบอร์โทรกับเบอร์โทรเจ๊ขิงครับเดี๋ยวเพิ่นอัปเดตลงให้ครับนี่แหละครับบรรยากาศคอกเด้อครับเด้อบรรยากาศคอกป่าหญ้าแปลงปล่อยครับผม
ครับผม สะอาดสะอาดดีเนาะ
ครับผมเป็นระบบฟาร์มครับผมละอิงธรรมชาติที่สุดบ่ว่าอิงแหละครับเป็นธรรมชาติเลยครับอยู่กับธรรมชาติเลยครับพี่น้อง
ลมพัดเย็นว่อยว่อยครับลมพัดผ่านเนาะ
ครับ
สะอาดสะอาดแห้งดีครับมาตรฐาน หญ้าก็เขียวอุดมสมบูรณ์ เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายครับสบาย
ครับ อุบลแรงควายงามครับผม
นี่
ครับมาชมได้ครับ ครับผมแล้วก็มีอีกกิจการหนึ่งนะครับพี่น้องคือเฮียซีเพิ่นรับสร้างบ้านลังนกนะครับ บ้านลังนกนางแอ่นนะครับเด้อ นี่ครับนี่ครับ การสร้างราคาเท่าใดโทรหาเพิ่นได้ครับเบอร์เจ๊คิงแหละครับนี่ครับบรรยากาศครับ
ครับผม นี่แหละ
มีลังนกพร้อมนะครับ ครับรับสร้างลังนกครับปรึกษาเรื่อง การเฮ็ดนะครับผม แล้วก็ปรึกษาเรื่องนกสิเขามาจังไดบรรยากาศจังไดโทรหาเพิ่นได้นะครับเด้อ
ตามเบอร์นะครับเนาะ
ตามเบอร์เลยครับ
นี่แหละ084นะครับ256 9369นะครับผมของเบอร์เจ๊ขิงนะครับผม นี่แหละครับฝากไว้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จากลาเพียงสนิทก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ